ดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เล็กได้ ส้มตำปูที่เล็กเอามาป่นหมู่บ้านพี่น้อง เล็กเอามาต้ม ต้มไว้กินกับตำบักหุ่ง ได้ปู ได้ขนมจีน ผักหลายๆพี่น้อง มาเด้อ เพื่อนๆพี่น้องสุผู้สุคน เล็กก็ได้อันนี้นำพี่น้องจ๋า ต้มร้อนๆ เขาเอิ้นอิหยัง สามสิบกีบสี่สิบกีบนะจ๊ะ เรียกอยากอยากกินคล้ายๆอันตีนไก่นะจ๊ะแต่ว่ามัน อันนี้มันบ่ต้องเฮ็ดคือตีนไก่เนาะจ้ะมันก็กรุบๆคือกันนะจ๊ะนี่ ฮ้อนๆเล็กก็สิหั่นเลย หั่นแล้วก็กินกับข้าวปุ้น กับตำบักหุ่งแซ่บๆ ซิมึง อืมมันดีตัวจ้ะ แซ่บ เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง ยับไปก่อน นี่จ้ะ ฮ้อนๆไอห่วยๆ เขาเอิ้นอิหยังสามสิบกีบแต่มันบ่แม่นบ่แม่นสามสิบกีบคันแท่นาบ่ เขาเอิ้น เลยไปซื้อมาจาก อืม ร้านไทยนะจ๊ะ ซิมึง อืม สุดยอดเลย สุดยอดความแซ่บพี่น้อง เข้ากันขนาด คล้ายๆอืมคล้ายๆอัน ส้มตำใส่ตีนไก่ล่ะพี่น้องจ๋า คือกันเลย เพราะว่ามัน มันกรุบๆนะ กรุบๆหยำกรุบๆดี มึงเล็กสิหั่นอีก หั่นอีกมันสิบ่ได้เสียเวลาในการกินพี่น้อง อืมแซ่บ มา ละเลงกันเลยเฮา พี่น้องจ๋าแซ่บแฮง อืม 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 แซ่บแฮง อืม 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 แซ่บแฮง แซ่บจนบ่ปากบ่เว้าเลยพี่น้อง มันเป็นอั่น มันแซ่บเล็กต้มเปื่อย ก็เปื่อยบ่แห้งเปื่อยพอดี กรุบกรุบ อืม เพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ อืม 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 ผัก สดดีพี่น้อง อืม อีปูนี่ก็แซ่บเด้อ เดี๋ยวเอาอันด่างไปดักเอา หรือเอา อันตาข่ายไปดักเอา อยู่อั่น อยู่ทะเล มันมีเนื้ออยู่เดะพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้อง นี่ เนื้อมันพี่น้องจ๋า อืม กินกับตำบักหุ่งแซ่บขนาด อืม สุดยอด กินยามใดก็แซ่บคือเก่า อืม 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 พี่น้องพี่น้อง อืม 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 เผ็ดคัก ขนาดเล็กใส่พริกห้าหกหน่วยนะ อืม เล็กเป็นคนกินบ่ค่อยเผ็ดปานใดพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ